การเชื่อมแกนบำรุง แล้วก็ฟื้นฟูโครงสร้างเส้นผมนะครับ จากสังเกตได้ไหมครับว่าผมเนี่ยทำไฮไลท์มาจนขาวมากเกือบจะขาดนะครับ ครั้งแรกที่เราทำเดี๋ยวให้ดูเส้นที่ขาวที่สุดนะครับ นี่นะครับ เส้นที่ขาวที่สุดนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวดึงให้ดูเห็นไหมครับ แข็งแรงมาก ดึงไม่ขาดเลยเห็นไหมครับเนี่ยปกติเส้นนี้ถ้าเราดึงมันไปแล้วครับ มันหลุดไปแล้ว แต่เนี้ยมันแข็งแรงมากเห็นไหมครับนี่คือการเชื่อมแกนบำรุงโครงสร้างผมนะครับ ผมที่เป็นวุ้นเกือบจะขาด แนะนำเลยนะครับ คุณลูกค้าเข้ามาเชื่อมแกนที่นี่นะครับ เห็นปลายผมไหมครับ ทีแรกเราฟอกสีกันเกือบจะขาดละ แต่นี่คือแข็งแรงมากดูดิอันนี้คือการดึงแบบแรงๆนะคะไม่ได้ดึงเบาเลยนะฮะดูเห็นไหม แข็งแรงมากเลยครับ มาดูเส้นต่อไปครับ มาดูเส้นต่อไป ขอบคุณลูกค้านะให้ความร่วมมืออย่างรุนแรง ดูเส้นนี้นะครับ ปลายมันเกือบจะขาดนะครับ แต่ดูอันนี้นะครับเห็นไหมดูเราดึงสิครับ มันไม่ขาดนะคะ มันแข็งมากเลยฮะ เดี๋ยวจะยกท้ายทอยให้ดูนะครับ ช่วงท้ายทอยเห็นไหมครับจะผมอันนี้จะทำเป็นสีแบบทั้งไฮไลท์ lowlight และเป็นสี two-tone ไว้ ซึ่งไอชิ้นที่มันเป็นไฮไลท์หนักๆเนี่ย ชิ้นอย่างเงี้ย ปกติมันจะแบบขาดแล้วถ้าเราดึง แต่เนี่ยคือเห็นไหมครับ พอเราดึงไปแล้วเนี่ยมันแข็งแรงมากเนี่ยมันแข็งแรงกลับมาแบบ มหัศจรรย์นะครับ คุณลูกค้า มันจะกลับมาแข็งแรงค่อนข้างดีมากเลย เห็นไหมครับ สนใจมานะครับ inbox มาถามหรือโทรมาถามทางโฮมซาลอนบ้านบูพัชระได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือผมที่เกือบขาดนะครับ ตอนนี้แข็งแรงแล้วครับ เห็นไหมครับ ไม่ขาดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูให้ดูอีก ให้ดูเส้นที่มันแบบ ขาวที่สุดแล้วอะ ปกติมันจะเกือบขาดแล้วแต่มันไม่ขาด ถ้าเกิดเราใช้ เดือนละ3 ครั้งเนี่ย ผมจะยิ่งแข็งแรงเห็นไหมไอ้เส้นที่ขาวมากมันเห็นไหมครับ มันแข็งแรงมากเลย แต่คุณลูกค้าครับต้องมีเวลานิดนึงนะครับ ในการเชื่อมแกน บำรุงโครงสร้างผมเนี่ยจะใช้เวลานานนิดนึงดูเส้นนี้นะครับ ดูดิดึงยังไม่ได้เลยอะแข็งมากเห็นไหมครับ อิลาสติกเขาดีมากเลยเห็นไหมครับ ขอบคุณนะครับคุณลูกค้าเราอย่าลืมโทรนัดพี่บูนะ ขอบคุณครับ